ไปหาอีหยังกินแซ่บๆจากยี่สิบบาทกันนะ อุ๊ย เจอแล้วจ้า กาแฟอะไรนี่ มีชื่ออยู่นะเมื่อกี้อ่านไม่ทันจ้า
ที่จริงก็อยากกินกาแฟมะพร้าว
โอ้โห
แต่ว่า
ก็อยู่แถวๆบ้านเราเองนะคะ
จะนอนไหมล่ะ เอาชาเขียวมะพร้าว
ก็เป็นคาเฟ่ป่ายางเนาะ กาแฟสด
ชาเขียวมะพร้าว
บดมิ้ว ขดมิ้ว ขดอะไร อ่านไม่ทัน แล้วก็อันนี้เราก็อยู่ใกล้ๆบ้านเองนะคะ แล้วก็เป็นร้านกาแฟ
วันนี้มาทานกาแฟ
ชิลๆธรรมดามากแต่ว่าป้ายหน้าร้านน่ารักมากเลยค่ะ
นั่งตรงไหน
แล้วก็กาแฟสดก็อร่อยเนาะ กาแฟสดก็อร่อย แล้วก็ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ อันนี้ก็เป็นหน้าร้านเขานะคะ อยู่ซอยสี่จ้า กาแฟเนาะ อยู่ซอยสี่ แล้วก็เป็นกาแฟอ่าสไตล์แคมปิ้งค่ะ น่ารักมากเลย เวลคัมยินดีต้อนรับนะคะ
วันนี้นะคะเราก็
เดี๋ยวเราก็จะไปหาที่นั่งกันแล้วนะคะ
มา ทานกาแฟนะคะ
เดินเข้ามาเลยจ้า ก็จะมีที่นั่งแล้วก็
อยู่ที่หน้าแหลมเอ้ยไม่ใช่อยู่ที่แม่น้ำคูซอยห้าค่ะ
มีที่นั่งหนึ่งสองสามเป็นแคมปิ้งนะคะ สไตล์แคมปิ้งสปะสไตล์อ่าป่าเขาลำเนาแบบแบบนี้ค่ะ
ร้าน วันนี้เราก็มาแคมปิ้งร้านกาแฟค่ะ
แบบลุยๆค่ะ ยังไงเราก็ได้ที่นั่งแล้วที่นั่งเขาก็นั่งสบายนะคะเพื่อนๆนั่งสบายค่ะ
เอาตรงนี้แล้วกันน่าจะร่มรื่นดี มีเปลด้วยนะ
แล้วก็
มีเปลด้วย
ได้แล้วนั่งตรงนี้เลยโอเค
นี่ก็เป็นหลังร้านเขาตรงไหนมันตรงนี้
อันนี้ก็เป็นบริเวณร้านเนาะบริเวณร้านรอบๆ
ตรงนี้ก็ได้นะเย็นดีอยู่
ก็บรรยากาศดีค่ะ ลมเย็นดี เรามานั่ง
มะพร้าวไง เอ้ยไม่ใช่ ชาเขียวมะพร้าว ว่า ได้แล้วเหรอ
จ้า เราก็ออเดอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ออเดอร์กาแฟมะพร้าวแล้วก็ชาเขียวมะพร้าวนะคะ โอเค ได้กาแฟมะพร้าวมาแล้ว แต่ว่ารอชาเขียวมะพร้าวไป
วันนี้มาแคมปิ้งข้างนอกนะคะ ที่ร้านกาแฟแถวแถวบ้านค่ะก็เอ่ออยู่ในสวนป่ายางเนาะ เราก็วันนี้เราก็จะมาชิมกาแฟมะพร้าวและก็ชาเขียวมะพร้าวไปดูกันเลยว่าจะอร่อยขนาดไหน